สิ้นสุดการรอคอยมากกี้ราศีเตรียมหวนคืนจอรับงานละครในรอบ 2 ปี ไม้วริศเตรียมพบปะแฟนคลับใกล้ชิดผ่านหน้าจอในกิจกรรมแฟนมีตกรีดออนไลน์โป๊ปเบลล่าหมากเก้าเตรียมนำทัพโกยเรตติ้งเสิร์ฟละครครึ่งปีหลังทางหน้าจอช่อง 3 ติดตามพร้อมข่าวอื่นๆได้กับพิธีกรจอยชนทิชาได้ในรีวิวบันเทิงวันนี้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับจอยนะคะ ในรีวิวบันเทิงค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกนะคะ ใครที่เฝ้ารอการกลับมาของนางเอกคนนี้นะคะ มากกี้ราศีตอนนี้ยินดีได้แล้วนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเตรียม comeback มาลงละครในรอบ 2 ปีเลยทีเดียวค่ะ หลังจากพักงานละครนะคะ เพื่อไปทำหน้าที่ศรีภรรยาแล้วก็คุณแม่ จนแฟนๆเนี่ยถามไถ่กันเข้ามาตลอดว่าเมื่อไหร่คุณแม่ยังสวยมากกี้ราศีนะคะ จะกลับมารับงานละคร ล่าสุดค่ะมากกี้ก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์แล้วว่าเธอเตรียม comeback กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบ 2 ปีค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรของค่ายไหนและเล่นคู่กับใครเนี่ยเธอขออุบไว้ก่อนนะคะ บอกเพียงแต่ว่าจะมีการ fitting เร็วๆนี้ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มมีการเปิดกล้องถ่ายทำกันในช่วงปลายปีนี้ ซึ่งรับรองว่าแฟนๆจะไม่ผิดหวังกันอย่างแน่นอน ไปฟังเสียงของมากกี้กันค่ะ
ก็มีคุยนะมีคุย อยู่บ้างแล้วก็ ตอนนี้ก็มีเลือกไปแล้วด้วยค่ะแต่ว่าถ้าจะได้แบบ เริ่มถ่ายก็น่าจะประมาณปลายปีนี้น่าจะเริ่มถ่ายเดี๋ยวมุกไว้ก่อนละกันว่าเป็นเรื่องค่ายไหนเรื่องอะไรเราก็เล่นกับใครเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็น่าจะมี fitting ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วค่ะช่วงนี้เราก็เริ่มโอเคแล้วลูกๆเริ่มโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายแบบหลายวันอาทิตย์ละแค่3วันเราก็เลยโอเครับแบบทีละเรื่องถ้า2เรื่องก็ไม่ไหวค่ะก็ใครที่แบบว่ารอคอยแล้วก็แบบถามมาใน IG ตลอดว่าแบบเมื่อไหร่จะกลับมาแบบเมื่อไหร่จะเล่นละครรับละครหรือยังคะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ สิ้นสุดการรอคอยแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ
<laughs> ก็ กลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วแต่เดี๋ยวจะได้เจอกันก็น่าจะประมาณ กลางๆปีหน้าก็น่าจะถ่ายทำเสร็จก็ขอเวลาในการถ่ายทำนิดนึงนะคะ
มาต่อกันที่ความคืบหน้าของละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสตั้งแต่ fitting เลยค่ะ กับคุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะ ล่าสุดนะคะมีโอกาสได้ไปเจอกับตีธนพลนะคะ ก็เลยต้องไปถามกันสักนิดนึงว่าบรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในละครคุณหมีปาฏิหาริย์นะคะ นอกจากจะมีคู่ของอินสารินกับต๊อบจ๊อบทัชพลแล้วนะคะ อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือคู่ของตีธนพลและเฟิร์สภารดาค่ะ ทีมข่าวของเราได้เจอกับตีนะคะ ก็เลยจ่อไมค์สัมภาษณ์กันหน่อยว่า หลังจากเริ่มเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว บรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งตีบอกว่าด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเคยผ่านงานซีรีส์วายมาแล้วนะคะ พอมาเล่นเรื่องนี้ก็เลยชิลๆแถมยังบอกอีกว่าตนเนี่ยยังช่วยละลายพฤติกรรมให้กับหนุ่มเฟิร์สที่มาชิมลางเล่นละครแนววายเป็นครั้งแรกอีกด้วย แต่ว่าจะช่วยยังไงคะ ไปฟังเสียงของตีกันค่ะ
ก็รับบทเป็น2นะครับผมก็จะเป็นน้องชายของหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอินครับผมอินพิธาเป็นคนเล่นทั้งสองบทบาทเลยสองตัวละครก็จะเป็นทั้งหมีด้วยเป็นทั้งพี่ชายเราด้วยครับผมก็ในเรื่องเนี่ยเราก็จะเป็นเขาเรียกว่า ตัวป่วนเพื่อนของพระเอกก็คือตัวเกณฑ์สิทธิ์ เราจะชอบเขาตั้งแต่แรกพบอะไรเงี้ย บอกเลยผมนี่ทำให้เฟิร์สละลายพฤติกรรมได้เยอะมาก <laughs> แล้วเขาก็จะเกรงผมอยู่เพราะว่าโดยเฟิร์สเนี่ยไม่เคยเล่นวายมาก่อน ส่วนผมเนี่ยเคยเล่นวายมาก่อน ก็จะแบบรู้ว่าจะต้องเป็นแนวยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็บอกเฟิร์สว่าเออเราอาจจะมีการเล่นใกล้กันบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยใกล้ชิดกันบ้างบางทีมุมบางทีอย่างเงี้ยเราคิดว่าใกล้แล้ว แต่ว่าในละครไม่ก็อาจจะเห็นว่าไกลอยู่ พอเข้ามุมแคบจริงๆอ่ะมันต้องใกล้แบบอย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ใครเขาก็เขินๆเขาดูเขินๆผม <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายรุกอย่างเดียวครับก็ฝากคุณหมีปาฏิหาริย์ไปด้วยนะครับผมฝากติดตามเรื่องนี้ไว้ด้วย เพราะว่าเป็นเรื่องที่มันจะให้ข้อคิดอะไรต่างๆ ทั้งด้านครอบครัวด้วยนะครับผมทั้งเพื่อนร่วมงานบางครอบครัวก็ไม่ยอมรับกับการที่เป็นเพศนี้อะไรเงี้ยแต่บางครอบครัวก็ยอมรับอะไรเงี้ยเรื่องนี้จะสอนให้รู้ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็มีเรื่องราวเข้มข้นสนุกสนาน แล้วก็มีการแบบตามจีบอยากดูว่าผู้ชายจีบกันเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ครับ
ช่วงหน้านะคะเหล่าเมียจ๋าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะว่าหนุ่มไม้วริศเนี่ยนะคะ เขาจะชวนแฟนๆเนี่ยแหละค่ะ มาฟินกันแบบหน้าจอเลยนะคะ กิจกรรมแฟนมิตรกรี๊ดออนไลน์ เดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้าค่ะ
หนูน้อยฮูชัย ลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่เดือน อาการป่วยจากภาวะขาดสารอาหารของเขาอยู่ในขั้นวิกฤต เพียง 100 บาทจะช่วยให้ฮูชัยได้รับอาหารบำบัดฉุกเฉิน ซึ่งจะช่วยให้เขารอดชีวิต เพียง 100 บาทเท่านั้น เฟเวอร์อายุไม่ถึง1ขวบ แต่กลับต้องทนทุกข์จากความหิวโหย เพียง 100 บาท จะช่วยให้เฟเวอร์ได้รับอาหารบำบัดฉุกเฉิน ซึ่งจะต่อลมหายใจของเขาได้ น้ำใจจากคุณจะช่วยให้ยูนิเซฟส่งทีมแพทย์และพยาบาลเข้าไปรักษาเด็กๆ ที่เจ็บป่วยได้ เมื่อความหิวโหยคืบคลานเข้ามา ชีวิตน้อยๆ อาจอยู่รอดอีกเพียงไม่กี่ชั่วโมง เพียง 100 บาท คุณจะต่อลมหายใจของเด็กๆได้ โปรดพิมพ์ child 6 และส่ง SMS มาที่ 4712225 เพื่อบริจาค 100 บาท ตอนนี้ ขอบคุณครับ
ถ้าคิดว่าฝ้าแดดสะสมไม่มีวันจาง ใช้นีเวียลูมินัส 630 เป็นเวลา 4 สัปดาห์ ช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสมได้ นีเวียลูมินัส 630 ที่วัตสันเท่านั้น
ดาวนี่ความหอมสดชื่นใหม่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ 100%หอมดอกไม้และผลไม้สด เก็บความสดชื่นของยามเช้าให้อยู่กับคุณทั้งวัน ใหม่ดาวนี่
ถ่ายวิดีโอกัน จุดดำเต็มหน้าเลย
ใหม่ Garnier Light Complete Booster Serum วิตามินซี booster 30 เท่า ตรงเข้าจัดการจุดดำ 3 วันวัดได้ พิเศษ ครีม day คู่ไหน ฟรีสแตมป์สูงสุด 71 บาท ถึง 23 สิงหาคมนี้
ผมเยินอะหยุดไลฟ์ก่อน
นวดผมไม่นาน ใหม่ ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่ม ซึมเร็ว ล้างเร็ว ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่
สวย เร็ว มาก พิเศษเพียง 29 บาท วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2563 ไฮยาลูรอน
ใหม่ L'Oreal Paris Hyaluronic Acid Serum ไฮยาลูรอนเข้มข้นสูงสุดเติมความชุ่มชื้นล้ำลึกให้ผิวดูอิ่มเด้งเผยผิวดูอ่อนเยาว์ดูสว่างใสทันที 42%ใหม่ Hyaluronic Acid Serum จาก L'Oreal Paris
เพราะเราคู่ควร
เปลี่ยนพื้นบ้านให้เป็นพื้นที่เป็นมิตร ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Magiclean Natural Essence ผ่านการทดสอบการระคายเคือง สบายใจไร้กังวล เป็นมิตรกับทุกสัมผัส Magiclean
ประกัน CI Super Protect จาก Ocean Life ไทยสมุทร
สุกี้ตีน้อย
ยาเพี้ยนจื่อหวัง นำเข้าโดยเวชพงษ์โอสถ
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมได้ดูละครดวงแบบนี้ไม่มีจูหรือเปล่าคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้รับรหัสรับโชคที่ปรากฏผ่านทางหน้าจอไปหรือเปล่า อย่าปล่อยให้รหัสนั้นผ่านไปเฉยๆนะคะเพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับจี้ทองคำไปก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนละครนะคะ ให้สมกับการเป็นละครสายมูที่แท้จริงนะคะ ช่อง 3 เลยจัดกิจกรรมรหัสรับโชค กับละครดวงแบบนี้ไม่มีจูค่ะ เพียงแค่คุณดูละครนะคะ ดวงแบบนี้ไม่มีจูทางหน้าจอช่อง 3 ย้ำว่าต้องมีการดูสดเท่านั้นนะคะ แล้วสังเกตที่หน้าจอให้ดี ระหว่างที่ละครออกอากาศค่ะ จะมีรหัสลับเป็นเลข 3 หลักนะคะ ปรากฏขึ้นบนหน้าจอ ให้คุณเนี่ยรีบพิมพ์ข้อความ SMS ว่าดวงแบบนี้ตามด้วยรหัสลับ 3 หลักที่เห็นนะคะ เพื่อดาวน์โหลดวอลเปเปอร์ของละคร ส่งมาที่เบอร์ 4806026 เพียงเท่านี้ค่ะ คุณก็จะได้ลุ้นรับจี้ทองคำมูลค่ารวม 100,000 บาท รางวัลละ 10,000 บาทนะคะ มีทั้งหมดจำนวน 10 รางวัล สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมได้วันนี้วันแรกนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2563 ค่ะ พูดถึงละครครึ่งปีหลังของปี 2020 นี้นะคะ ของทางช่อง 3 เราบอกเลยว่าเราเตรียมเสิร์ฟละครที่หลากหลายรสชาติให้กับแฟนๆ ได้รับชมกันแบบจุใจไปเลยค่ะ ครึ่งปีแรกว่าปังแล้วนะคะ มาดูโผละครช่อง 3 ในครึ่งปีหลังกันบ้าง บอกเลยว่าปังไม่แพ้กันนะคะ นอกจากดวงแบบนี้ไม่มีจูเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เอาใจสายมูที่เรากำลังรับชมกันทุกคืนวันจันทร์อังคารแล้ว เรื่องต่อไปนะคะที่กำลังจะลงจอให้ได้ชมกันเร็วๆนี้ แล้วก็น่าดูมากๆ กับละครเรื่องวาสนารักค่ะ ภาคต่อของทุ่งเสน่หา แต่ครั้งนี้นะคะเป็นผลงานการผลิตจากค่าย Maker K ของผู้จัดอาจิมมยุรฉัตรค่ะ แล้วก็พี่หนุ่มกฤษได้ไอซ์พานุวัฒน์มาประกบคู่กับนิชาณัฐนิชาครั้งแรก ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วบอกเลยว่าน่าดูมากค่ะ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานีนะคะ ก็ห้ามพลาดค่ะกับการเชือดเฉือนกันของทั้งคู่นะคะ ในละครรสแซบร้อยเล่ห์มารยาของผู้จัดพี่นกจริยาจากค่าย Maker J ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยจะสร้างปรากฏการณ์ถนนโล่งได้อีกครั้งหรือไม่ต้องติดตามให้ดีค่ะ ขณะที่ค่าย Good Feeling นะคะของผู้จัดพี่คิงสมจริงก็ไม่น้อยหน้าค่ะ เตรียมส่งละครพีเรียดฟอร์มยักษ์สัญญารักสัญญาลวงนะคะ ที่ได้เด่นคุณงามเนตร ประกบคู่กับน้ำหวานภูริตา กับเรื่องราวอดีตที่ย้อนไปถึง 1,400 ปี ในสมัยธราวดีนะคะ เรื่องนี้พี่คิงบอกว่าอลังการแล้วก็ CG เนี่ยจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ ด้านผู้จัดคนสวยพี่ตู่ปิยวดีแห่งค่ายเวฟทีวีนะคะ ก็เตรียมนำเสนอละครความทรงจำสีจาง ที่เป็นการพล็อตเรื่องขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้พระนางเต้ยเต้ยนะคะ เต้ยพงศกรประกบคู่กับเต้ยจรินพร เรื่องราวนะคะเล่าถึงเรื่องราวของพี่น้องที่พลัดพรากกันเมื่อครั้งยังเด็ก แล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งตอนโตจนเกิดกลายเป็นความรักค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยค่ายโซนิกบูมค่ะ ของผู้จัดพี่ก้องปิยะนะคะ แล้วก็พี่ชูชุดาภาค่ะ กับเรื่องตราฟ้ามีตะวันนะคะ ที่ได้หมากปริน แล้วก็ก้าวสุภัสรานะคะ กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เคยประกบคู่กันมาแล้วนะคะ ในละครคมแฝกน่าดูทุกเรื่องมีทุกรสชาติจริงๆ แฟนละครช่อง 3 ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ รับรองว่าสนุกสนานแล้วก็เข้มข้นทุกเรื่องอย่างแน่นอนละค่ะ ส่วนละครอีกเรื่องนะคะ ที่แฟนๆติดกันหนักมากก็คือเรื่องเมียอาชีพค่ะ ล่าสุดพระเอกของเราน้องไม้วริศนะคะ ก็มีข่าวดีมาบอก เพราะเขาเนี่ยนะคะจะเตรียมทำแฟนมีตกรีดออนไลน์แล้วล่ะค่ะ กลายเป็นขวัญใจของแฟนๆทั่วประเทศไปแล้วสำหรับพระเอกตาหวานไม้วริศนะคะ หรือว่าคุณดิดจากละครเมียอาชีพค่ะ เพื่อเอาใจแฟนๆละครนะคะไม้ก็เตรียมมาพบกับทุกคนในกิจกรรมแฟนมีตกรีดออนไลน์ First Online Fan Meeting ไม้วริศ Wife Time นั่นเองค่ะ ในวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 19:30 น.เป็นต้นไป โดยจะมีการคัดเลือกผู้โชคดีจำนวน 33 ท่านนะคะ จากการร่วมเล่นเกมตอบคำถาม ผ่านทาง Facebook CS3 Concert ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ให้ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ไม่ได้รับสิทธิ์ให้ร่วมกิจกรรมก็สามารถติดตามรายละเอียดแล้วก็รับชมงานในครั้งนี้ได้ ผ่านทาง Facebook CS3 Concert ค่ะ ว่าแต่ไม้จะตื่นเต้นแค่ไหนที่จะได้พบปะกับแฟนๆ ผ่านกิจกรรมในครั้งนี้ไปฟังเสียงของไม้กันค่ะ
ต้องบอกว่าตื่นเต้นนะ เพราะว่าก็เราก็ไม่ได้มี meeting อะไรอย่างนี้นานมากแล้วแล้วก็เป็นการเหมือนทำร่วมกับทาง Search ทาง CS3 คอนเสิร์ตนะครับก็จะได้เจอกันหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานโควิดอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุก ซึ่งก็มีคนสมัครกันเข้ามาแล้วเยอะมาก แต่ใครที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีเข้ามาร่วม 33 คนก็มาร่วมสนุกกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเกมมีกิจกรรมเล่นด้วยกัน ก็คุยกับทีมงานเยอะเหมือนกันว่าพี่ผมต้องร้องเพลงอะไรยังไงอะไรยังไงงี้ละครมัน on อยู่ต้องร้องเพลงละครไหมก็เดี๋ยวไปดูกันว่าผมร้องเพลงอะไรธีมซูเปอร์เมียครับก็ผู้โชคดีทั้ง 33 คนก็อยากจะให้แต่งตัวเป็นซูเปอร์เมียที่ผัวรักผัวหลงผัวปลื้มนะครับผมคิดซะว่าวันนั้นผมเป็นผัวก็ได้อะไรอย่างนี้ <laughs> สำหรับแฟนๆนะครับแฟนคลับของผมก็สามารถมาร่วมสนุกนะครับ fan meet greet ออนไลน์นะครับวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคมนี้นะครับเวลา 1 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับผมก็มาร่วมเล่นเกมกันนะครับมีของรางวัล กันครับถือว่าเป็นการมาเจอกันละกันหลังจากที่ห่างหายกันไปนานช่วงโควิดนะครับ
ปิดท้ายวันนี้นะคะ เดือนสิงหาคมค่ะ เป็นเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติค่ะ เราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันบอกรักคุณแม่ออนไลน์ตลอดกันทั้งเดือนนี้เลยค่ะ พร้อมร่วมกันนะคะ ส่งรูปคู่แม่ลูก ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน MV เพลงพิเศษกับเพลงรักแม่ด้วยค่ะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ Next Gen Solution Carp House ร่วมกับกลุ่มบริษัท Search นะคะ ได้จัดกิจกรรมบอกรักแม่ออนไลน์ เพื่อเป็นช่องทางในการแสดงออกซึ่งความรักระหว่างแม่ลูกนะคะ ผ่านสื่อโซเชียลในโอกาสเดือนแห่งวันแม่ค่ะ โดยกิจกรรมนะคะก็จะมีอย่างต่อเนื่องไปตลอดเดือนสิงหาคมนี้ เพียงแค่ทุกท่านนะคะ เข้าไปที่ www.bokrakmaeonline.com เข้าสู่ระบบนะคะ โดยผ่านทาง Facebook Twitter หรือ Line นะคะ แล้วก็เลือก character เลือกสถานที่บอกรักแม่ เลือกการเดินทาง เลือกข้อความบอกรักแม่ เลือกกระเช้า โดยไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายค่ะ หรือจะซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิดิจิทัลติดหน้าอกนะคะ ของสภาสังคมสงเคราะห์ ราคาเพียง 20 บาท หรือสามารถบริจาคได้ตามศรัทธานำภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ มาส่งได้ที่ใต้โพสต์ teaser MV เพลงรักแม่ ในแฟนเพจนะคะของรีวิวบันเทิงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ก็สามารถสร้างบุญกุศลค่ะ ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากเดือดร้อน ผู้พิการผู้สูงอายุ และมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน ขาดแคลนทั่วประเทศ รวมถึงช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางของสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รวมถึงภาพของคุณนะคะยังได้เป็นส่วนหนึ่งของ MV เพลงรักแม่ เพื่อเผยแพร่เป็นสื่อกลางในการส่งมอบความรักให้กับคุณแม่ทั่วประเทศต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ และวันนี้หมดเวลาของจอยและก็รีวิวบันเทิงแล้วนะคะ จอยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ